ที่วันนี้เรามีเรื่องสำคัญนะจำนวนทั้งหมด สามสี่ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับนะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับในการที่จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทย นะ สิ่งแรกนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ นะแอมนะนะครับที่ ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใช้สารโซเดียมไซยาไนด์ในการฆ่านะครับเจ้าหนี้ทุกรายที่ตัวเองเป็นลูกหนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณระพีนะซึ่งระพีเนี่ยเป็นนักข่าวในจังหวัดกาญจนบุรีนะก็เป็นคนที่จบนะครับจากมหาวิทยาลัยเอเชียคเนย์นะครับรุ่นเดียวกับผมแต่ระพีเนี่ยเขาเรียนวิศวกรเครื่องกลผมเรียนวิศวกรรมโยธานะ ซึ่งระพีเนี่ยนะครับก็ทำงานเหมือนกับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นะ สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับเราและเครือข่ายพันธมิตรของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วก็ ผู้ที่ให้การสนับสนุนชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเล็งเห็นว่าการทำงานของระพีเนี่ยนะครับนะกับพวกนะครับนะมีค่าใช้จ่ายในการที่ นะครับทำงานเพื่อสังคม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทางเราเล็งเห็นว่า ถ้าไม่มีระพี เข้าไปติดตาม นะครับการทำงานของตำรวจบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ในคดีฆ่านะครับของนางสาวแอมนะที่มีการใช้สาร โซเดียมไซยาไนด์นะหรือเขาเรียกว่าไซยาไนด์ที่เป็นสารพิษทางด้านอุตสาหกรรมเคมีนะที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นสิ่งนี้นะครับ จึงเป็นสิ่งที่พรุ่งนี้ในเวลา สิบนาฬิกาทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็จะมีการมอบเงินให้กับระพีนะ จำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป ในในภาคประชาชนหรือภาคเอกชนที่เราอยากเห็นคนแบบระพีเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันคนไทยจำนวนมากมีแต่คนเก่ง แต่หาคนกล้าแบบระพี ยาก ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ละเลยเพิกเฉยต่อสิ่งที่เห็น เป็นคนอื่นนะครับ ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะไม่สนใจเพราะถือว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่ระพีก็ติดตามทวงถามจนกระทั่งมีการเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ว่าใครเคยเจอ เหตุการณ์แบบ ที่นางสาวแอมนะกระทำหรือไม่ จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนชื่อระพี เราก็จะมีคนที่ถูกฆ่าตายจากนางสาวแอมเนี่ยอีกไม่รู้อีกกี่ศพ ในกรณีที่เป็นเจ้าหนี้ของนางสาวแอม ดังนั้นสิ่งหนึ่งก็ตามวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่าสู่ ในเรื่องของ นางสาวแอม ว่ามีความเชี่ยวชาญการใช้สารไซยาไนด์ในการฆ่าคนอย่างไร พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นางสาวแอมมีประวัตินะครับในเรื่องของที่ มีการโยงมาถึง การที่เป็นลูกหนี้ นะครับ ของคนที่ตัวเองมีความสนิทสนม ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน หรือเป็นวงแชร์หรือจะเป็น ลักษณะของ การกู้ ทุกรูปแบบ นะเมื่อตัวเองเป็นลูกหนี้ จึงมีขั้นตอนการใช้สารไซยาไนด์ในการฆ่าคน อยู่สองประเภท การฆ่าคนของนางสาวแอมก็คือ ฆ่าโดยวิธีที่ ต้องการประสงค์ต่อทรัพย์สิน ก็จะใช้สารไซยาไนด์อย่างจำนวนมาก ในการฆ่าให้ตายต่อหน้าโดยการล้มลงต่อหน้า แล้วก็เอาทรัพย์สินแล้วก็เดินหนีไป กับประเภทที่สองก็คือ เป็นลูกหนี้ ตัวเองเป็นลูกหนี้ แล้วก็เจ้าหนี้ นะด้วยการฆ่าล้างหนี้ ก็จะใช้สารไซยาไนด์จำนวนที่ ใช้ระยะเวลา ประมาณ สิบนาที หลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะครับ ได้ออกจากสถานที่เกิดเหตุไปแล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่า นางสาวแอม เป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ในการฆ่าคน ให้ตาย ตามที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญในการใช้สารไซยาไนด์ นอกจากนี้ตัวเองก็ยังมีที่ปรึกษา โดยมีสามีเป็นอดีตตำรวจระดับสอบสวน นะยศพลตำรวจพันตำรวจโทเป็นถึงรองผู้กำกับสอบสวน ย่อมมีความรู้ด้านกฎหมายตัวเองก็อาศัยว่า มีสามีเป็นอดีตตำรวจ นะที่ หย่าร้างกันแล้ว ได้เรียนรู้กฎหมาย นะจาก อดีตสามีตัวเอง นะก็นำความรู้ด้านกฎหมาย มาใช้ในช่องทางต่างๆที่ทำผิดกฎหมาย นอกจากมีสามีเป็นอดีตตำรวจแล้ว นะ ยังมีที่ปรึกษากฎหมาย อย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นักกฎหมายหรือทนายความ นะครับเป็นคนที่จะต้องมีคุณธรรม จะต้องมีจริยธรรม นะต่อในการช่วยเหลือ นะครับผู้ต้องหาก็ดีหรือผู้เสียหายก็ดีตามสิทธิของกฎหมาย ทนายความ นะครับย่อมเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายย่อมที่จะต้องเลือกระหว่างเงินกับคุณธรรม นะครับทนายความของ ผู้ต้องหารายนี้นะครับ นะในส่วนของผมเองผมมีความรู้สึกว่า คุณสามารถเลือกได้ที่จะทำคดีนี้หรือไม่ทำคดี แต่คุณกลับโอ้อวด ในการโชว์นะครับว่า คดีนี้ สามารถ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับนางสาวแอมได้ ว่าไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่า โดยใช้สารไซยาไนด์ และอ้างว่าตำรวจมีการยัด สารไซยาไนด์ให้กับนางสาวแอม นะ โดยมีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ว่า ไม่มีของกลางที่ตัวนางสาว แอมในการฆ่านะ แล้วก็ตัวเองเนี่ย ก็ยังที่ ถือว่าในความรู้สึกของผมส่วนตัว เป็นคนที่ไร้จริยธรรม ในการให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ในลักษณะหัวเราะเยาะเย้ย นะครับญาติผู้เสียชีวิต ผ่านทาง ระบบสาธารณะของรายการโหนกระแสก็คือเผยแพร่ไปทั่วโลก จริยธรรมของทนายความ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แยกแยะไม่ออก ระหว่างเรื่องเงินกับเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณเนี่ยนะครับ เป็นนักกฎหมาย ควรจะมีคุณธรรมและควรจะมีจริยธรรม ในการแยกแยะว่าสิ่งไหนควรช่วยสิ่งไหนไม่ควรช่วย ไม่ใช่ว่า คุณจะมองแต่เรื่องเงินเป็นตัวตั้ง ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมามากมาย เราเลือกที่จะทำให้ คนที่เป็นผู้ต้องหาก็ดีเป็นผู้เสียหายก็ดี ต้องได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ ต้องทำไม่ทำผิดจริง หากทำผิดจริง ก็ต้องให้เขารับสารภาพ และให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีต่อไป รับโทษ และให้กลับตัว ไม่ใช่ดื้อดึงหรือดึง หรือจะยืนยันที่จะทำคดีต่อ โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ย ช่วยเหลือคดีนางสาวแอมเนี่ย หลุดพ้นคดีมามากมาย โชว์ความที่ตัวเองเนี่ยอยากมีแสง ในวงการนักกฎหมายอยากมีแสงในสังคมออนไลน์ โดยการที่ อวดอ้างสรรพคุณว่ามีทีมงานระดับคุณภาพมีความเชี่ยวชาญ นะที่จะช่วยเหลือ คนที่ฆ่าคนตายไม่น้อยกว่าสิบศพโดยการใช้สารไซยาไนด์ในการฆ่าคน ผมไม่รู้นะครับว่านักกฎหมายรายนี้จิตใจคุณทำด้วยอะไร คุณมีคุณธรรมขนาดไหนนะผมตั้งคำถามเลยว่ามีคุณธรรมขนาดไหนจริยธรรมของคุณอยู่ตรงไหน การช่วยเหลือผู้ต้องหาเป็นสิทธิที่คุณทำได้ตามกฎหมายแล้วก็ตามสิทธิที่คุณเป็นนักกฎหมายหรือเป็นทนายความ แต่คุณควรจะแยกแยะบ้างว่า คุณต้องเห็นแก่ผู้เสียชีวิตบ้างว่าเขาถูกฆ่าอย่างทรมานแสนสาหัสขนาดไหนในการที่ต้องได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปในชีวิต ของเขาจนกระทั่งขาดใจตาย ต่อหน้าต่อตาของนางสาวแอมก็ดีหรือตายหลังจากที่นางสาวแอมไปแล้วก็ดี ความรู้สึกอันนี้ คุณเป็นนักกฎหมาย นะ ที่เราก็มีหน้าที่คล้ายๆกันแต่คุณธรรมจริยธรรม นะครับมันต่างกัน ผมไม่ทราบหรอก นะ ว่าคุณจะคิดยังไงแต่สำหรับเราเนี่ยเราแอนตี้ เราถือว่าคุณไม่ใช่นักกฎหมายที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นไม่ใช่มีนักกฎหมายที่ มีจริยธรรมที่ดีนะ ผมไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะเป็นใคร นะครับคุณจะมาจากสำนักงานกฎหมายที่ไหน แต่เรามองเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรม หน้าตาคุณก็ดีนะแต่จิตใจคุณเนี่ยนะครับผมว่ามันไร้จริยธรรมสิ้นดีนะ ในการที่ไม่แยกแยะระหว่างเรื่องเงินกับเรื่องของคุณธรรม คดีของนางสาวแอมเนี่ยผมบอกระพีไปแล้วว่า ให้ระพีทำต่อไป แล้วก็พิสูจน์นะ ในการ หาเหยื่อนะครับที่ถูกกระทำโดยนางสาวแอมเนี่ย รับเรื่องมา แล้วก็พิสูจน์ความจริงก่อน กลั่นกรองก่อน แล้วก็ส่งให้ ชุด สืบสวนสอบสวนของกองปราบปรามแล้วก็ชุดของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นำไปสืบสวนสอบสวน นะครับหาความเชื่อมโยงและหาหลักฐานเพื่อจะมัด นางสาวแอมให้ได้นะ คดีนี้เป็นคดีที่เป็นตัวอย่างชั้นเลวของผู้ต้องหารายนี้ ที่กระทำต่อเหยื่อด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตนะครับ